จริงๆความลับมันไม่มีในโลกนี้ครับไม่ว่าช้าหรือเร็วสักวันหนึ่งมันจะต้องถูกเปิดเผยฉะนั้นเราอย่ามีความลับเลยนะครับ เปิดรูปมานะครับก็จะเป็นนางเอกสาวสวยของเราเนี่ยสอนหนังสืออยู่นะครับซึ่งเธอเองนะครับมีความฝันว่าอยากจะมีบ้านเล็กๆสักหลังหนึ่งแต่ด้วยความที่เป็นคุณครูนะครับเงินเดือนมันค่อนข้างจะจำกัดนางเอกของเราก็เลยยังไม่สามารถซื้อบ้านได้นะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นนะครับคุณสามีนางเอกของเราเนี่ยก็ได้เปิดประตูเข้ามาในบ้านแล้วก็ได้ตะโกนหานางเอกว่าคุณอยู่ไหนครับผมมีข่าวดีมาบอกจากนั้นนางเอกของเราก็เลยเดินออกมานะครับแล้วคุณสามีก็เลยเริ่มเล่าให้ฟังนะครับว่าวันนี้มันเนี่ยไปดูคอนโดไว้นะครับแต่ก็ได้ลดสเปคลงเล็กน้อยแต่ว่าราคาค่อนข้างจะซอฟลงมาเราสองคนน่าจะไหวนะครับนางเอกของเราก็เลยดีใจเลยนะครับเพราะเธอเองก็ฝันมาตั้งนานแล้วว่าอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับแล้วหลังจากนั้นแฟนนางเอกของเรานะครับก็ได้บอกกับนางเอกด้วยว่าถ้าซื้อคอนโดเสร็จแล้วผมเองเนี่ยจะจัดงานแต่งนะครับมันจะได้ถูกคันลองกันนางเอกของเราก็เลยดีใจแล้วก็ได้ขอบคุณไปนะครับคือทั้งสองคนนะครับคบกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วประมาณปีกว่าแต่ว่าทั้งสองคนยังไม่ได้เปิดเผยกับผู้ใหญ่นะยังแอบคบกันอยู่นั่นเองนะครับตัดมาอีกทีนึงเป็นเช้าวันใหม่นะครับวันนี้เป็นวันสอบนางเอกของเราก็ได้เข้ามาคุมสอบนะครับหลังจากสอบเรียบร้อยได้เวลาเลิกงานนางเอกของเราก็มาเคลียร์เอกสารได้สักพักหนึ่งนะครับมี message ส่งเข้ามาว่าวันนี้มีลูกค้าจองตัวเธอนะนางเอกของเราก็เลยรีบไลน์ไปบอกคุณแฟนนะครับว่าวันนี้ฉันมีงานด่วนค่ะนั่นแหละครับคือนางเอกของเราเนี่ยมีการรับงานพิเศษด้วยนะครับแต่นางเอกของเราเนี่ยก็ไม่รับงานประจำนะครับรับเฉพาะครั้งคราวเฉพาะลูกค้าประจำเพราะว่ามันมีผลต่อหน้าที่การงานของเธอด้วยนะครับหลังจากทำงานเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับนางเอกของเราก็ได้กลับมาถึงบ้านแต่ระหว่างนั้นนะครับคุณแม่ก็ได้โทรมาขอสตางค์นางเอกของเราด้วยว่าเดือนนี้แม่จำเป็นต้องใช้ตังค์นะนางเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงนะครับไว้สิ้นเดือนหนูโอนให้ค่ะจากนั้นนางเอกของเราก็เลยได้วางสายแล้วสีหน้าของเธอเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยและเพลียมากเลยนะครับเช้าวันต่อมานะครับนางเอกของเราก็มาคุมสอบระหว่างที่เด็กๆกำลังทำข้อสอบอยู่นะครับสักพักหนึ่งโทรศัพท์นางเอกของเราเนี่ยมีไลน์เด้งเข้ามานางเอกของเราก็เลยไปเปิดรูปดูนะครับนั่นแหละครับเป็นรูปที่นางเอกของเราทำงานเมื่อคืนนั่นแหละครับมีนักเรียนในห้องคนนึงเนี่ยได้ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วส่งมาให้นางเอกของเรานั่นเองนะครับนางเอกของเราก็เลยตกใจแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครแล้วสักพักหนึ่งนะครับในไลน์นั้นก็ได้บอกว่าเย็นเนี้ยไปเจอกันที่ดาดฟ้านะครับนางเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงนะครับพอมาถึงตอนเย็นนางเอกก็มายืนรอได้สักพักหนึ่งมีนักเรียนคนหนึ่งเดินเข้ามานะครับนางเอกของเราก็เลยถามว่าทำไมเธอยังไม่กลับแล้วสักพักหนึ่งนะครับก็มีไลน์เด้งเข้ามานางเอกของเราก็กำลังเปิดอ่านนักเรียนก็เลยพูดสวนขึ้นนะครับว่าผมเองนั่นแหละครับที่เป็นคนส่งข้อความให้กับคุณครูผมขอคุยกับคุณครูเป็นการส่วนตัวหน่อยได้ไหมครับจากนั้นนางเอกของเราก็เลยเดินตามเข้ามาที่ห้องพอเข้ามาถึงในนักเรียนเนี่ยมันก็เริ่มบอกว่ามันเนี่ยแอบชอบนางเอกของเรามานานแล้วแต่ก็ไม่กล้าบอกนะครับมันก็เลยไปจ้างนักสืบให้สะกดรอยตามนางเอกของเราจนมาเจอนางเอกของเราทำงานพิเศษนั่นแหละครับมันก็เลยให้เขาถ่ายรูปมาให้แล้วตัวมันเองก็เสียใจนะครับที่นางเอกของเราไปทำงานแบบนั้นเพราะมันเองเนี่ยแอบชอบนางเอกคิดว่านางเอกของเราเนี่ยเป็นคนดีนั่นเองนะครับจากนั้นนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าถ้าเธอชอบฉันจริงๆทำไมเธอจะต้องทำร้ายฉันแบบนี้แต่ก่อนมันก็ใช่นะครับแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วครูเองก็น่าจะรู้นะครับว่าถ้าเกิดที่โรงเรียนรู้เรื่องแบบนี้ครูอาจจะโดนไล่ออกก็ได้นะครับจากนั้นนางเอกของเราก็เลยขอร้องนะครับว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับใครนะฉันยอมเธอทุกอย่างแล้วหลังจากนั้นมันก็เลยเริ่มยื่นข้อเสนอให้นางเอกของเรานะครับตอนแรกนางเอกของเราก็ตกใจ นะครับแต่ว่าตัวเองก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะมันมีผลต่อหน้าที่การงานแล้วอีกอย่างเธอเองเนี่ยกำลังจะแต่งงานด้วยนะครับถ้าเกิดข่าวนี้หลุดออกไปเธอเองแย่แน่ๆจากนั้นเธอก็เลยตอบตกลงนานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นนะครับนางเอกของเราก็มานั่งกินข้าวกับคุณแฟนคุณแฟนก็ได้บอกกับนางเอกของเราด้วยนะครับว่าปีนี้มันจะมีโบนัสพิเศษด้วยนะถ้าเกิดผมได้โบนัสก้อนนี้มานะผมจะไปจัดการเรื่องขันหมากให้มันเรียบร้อยเลยนะครับคุณพอนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นนะครับยิ่งทำให้เธอกดดันหนักยิ่งกว่าเดิมแล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็เลยชวนกันกินข้าวนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นเช้าวันใหม่นะครับนางเอกของเราเนี่ยก็คุมสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเธอเองก็เลยเดินเข้ามาที่ห้องน้ำแล้วสักพักหนึ่งไอ้นักเรียนมันก็เลยเดินเข้ามาแล้วก็ได้บอกกับนางเอกของเราด้วยนะครับว่าเย็นนี้ไปที่บ้านผมนะครับคุณครูนางเอกของเราก็พยายามจะปฏิเสธนะครับแต่มันเองเนี่ยได้ยื่นโทรศัพท์ให้นางเอกของเราดูอีกครั้งหนึ่งนะครับจนนางเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงนะครับพอตกมาตอนเย็นนางเอกของเราก็ได้มาถึงบ้านนักเรียนเรียบร้อยนะครับมันก็เลยบอกให้นางเอกของเราเข้าไปรออยู่ที่ห้องนะครับแล้วสักพักหนึ่งมีนักเรียนอีกคนหนึ่งโผล่เข้ามาทำไมให้ฉันมาดึกๆดื่นๆแบบเนี้ยเอาหน้าฉันมีเรื่องพิเศษพิเศษนะจากนั้นมันก็เลยพาเพื่อนของมันเข้ามาแล้วก็ได้จ้าเอกกับนางเอกนานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นเช้าวันใหม่นะครับนางเอกของเราก็สอนหนังสืออยู่ไอ้นักเรียนมันได้บอกกับนางเอกของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่าวันนี้มันเองขอไปกินข้าวที่บ้านด้วยนะนางเอกของเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับก็เลยได้รับปากมันไปอีกครั้งหนึ่งพอตกมาตอนเย็นนะครับไอ้นักเรียนเนี่ยมันก็มานั่งกินข้าวไอ้คุณแฟนเนี่ยก็เลยได้ถามว่าคนนี้เป็นใครนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าเป็นนักเรียนอยู่ที่ชั้นเรียนชั้นนั้นแหละพอดีบ้านเขาอยู่ใกล้เนี่ยแม่เขาไม่อยู่ก็เลยให้เขามากินข้าวด้วยค่ะจากนั้นคุณแฟนก็เลยได้บอกนะครับว่าเต็มที่เลยนะไม่ต้องเกรงใจแล้วทั้ง3คนมันก็เลยชวนกันกินข้าวนะครับแต่พอกินข้าวได้สักพักหนึ่งนะครับคุณแฟนของนางเอกของเราเนี่ยก็ได้นอนหลับฝันดีนางเอกของเราก็เลยตกใจว่าเธอทำอะไรเนี่ยนานเลยครับไอ้นักเรียนเนี่ยมันแอบใส่บางอย่างลงในน้ำนั่นเองนะครับหลังจากพูดเสร็จมันก็ได้เปิดอันติใส่นานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับถัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นวันใหม่นะครับไอ้นักเรียนมันได้ให้นางเอกของเราสอนพิเศษด้วยนะครับวันนี้แต่ว่านางเอกของเราก็ได้เห็นว่ามันดึกมากแล้วนะครูขอกลับบ้านก่อนละกันแต่ไอ้นักเรียนมันก็ได้บอกนะครับว่าผมยังไม่เข้าใจเลยนะครับคุณครูสอนผมอีกสักนิดนึงได้ไหมแล้วสักพักหนึ่งก็มีกลุ่มเพื่อนของมันนะครับเดินเข้ามามันก็เลยได้บอกว่าทำไมพวกนายมาช้าจังพอเดินเข้ามาถึงทั้ง3คนมันก็ได้เปิดอันตินานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ